คำใบ้ปริศนาที่ส่งให้แม่แตงโมระบุเป๊ะถึงสารที่ตรวจพบในร่างกายไฮโซปอ กลายเป็นที่จับตาขึ้นมาอีกครั้งหลังเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเปิดเผยผลการตรวจร่างกายพยานจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาซึ่งจากผลการตรวจพยานทั้ง3คนมี1คนพบสารกลุ่มเบนโซไดอาซิปินชนิดอัลปาโซแลมต่อมาทางด้านปอตนุภัทรก็ได้บอกว่าเจ้าตัวเป็นคนใช้ยาตัวนี้เองสาเหตุเกิดจากความเครียดหลังเจอเหตุการณ์แตงโมนิดาตกเรือเสียชีวิตหลังจากเรื่องนี้ได้เผยแพร่ไปชาวเน็ตก็มีการขุดคุยข่าวเก่าตั้งแต่เกิดเรื่องแรกๆที่มีคนส่งซีดีปริศนามาให้คุณแม่ของแตงโมโดยเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 แม่แตงโมได้เปิดเผยว่าตื่นเช้ามาเจออัลบั้มเพลงมีตัวหนังสือขีดเขียนเต็มไปหมดและมีแผ่นซีดีอยู่ภายในซึ่งไม่รู้ว่าเป็นของใครมาวางทิ้งไว้หน้าประตูบ้านทำให้ชาวเน็ตพากันแกะข้อความจากหลักฐานที่แม่แตงโมนำมาให้ดูซึ่งปรากฏว่ามีคำคำหนึ่งซึ่งเขียนว่าแมวเมื่อนำไปเสิร์ชข้อมูลก็พบว่าเป็นชื่อเรียกของอัลปาโซแลมงานนี้ชาวเน็ตจึงพากันตั้งข้อสงสัยว่าคำใบ้ปริศนานั้นได้บอกทุกอย่างเกี่ยวกับคดีนี้ไว้หมดแล้วหรือไม่เพราะนอกจากคำนี้ก็ยังปรากฏคำอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ